ผมเองมุ่งมั่นที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้าเพราะว่าวัสดุของเราเนี่ยมีอยู่หลังบ้านแล้วเราก็สามารถทำให้ช่างชุมชนได้มีงานทำ
คอนเซปต์คือต้องมาจากวิถีชีวิตของชาวประมง
จริงๆแล้วอุตสาหกรรมมันเท่ากัน ใครจะทำตรงไหนแค่เป็นลักษณะโครงสร้างโลหะแล้วก็คอนกรีตแต่เรื่องตรงนี้เป็นหัตถกรรมซึ่งเราสามารถสร้างตรงนี้ให้เป็นจุดขายเพราะหัตถกรรมเนี่ยมันสามารถทำให้งบประมาณที่ทางเพื่อนเขามีเนี่ยสามารถแจกจ่ายไปสู่ชุมชนแล้วตรงนี้จะเป็นเรื่องของปากเสียงให้เขาด้วยว่าสิ่งที่เขาทำมันสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้าในพื้นที่โดยรอบ ได้พวก
อันนี้คือหัตถกรรมชาวบ้านเลย
ชาวบ้านแต่เราต้องใช้พลาสติกเข้ามาเกี่ยวข้องโดยใช้ทักษะเดิม
พลาสติกยังไงเนี่ยพี่
ใช่ฮะเป็นเส้นพลาสติกเพราะว่ามันอยู่ outdoor
อ๋อนี่ไม่ใช่ไม้ไผ่
ไม้ไผ่มัน outdoor ยาก
อ๋อนี่เป็นเส้นพลาสติกที่
ใช่สี
สีเหมือนไม้ไผ่
สีเหมือนใช่ฮะ นี่ฮะเป็นร้านกาแฟซึ่งเราใช้ช่างนะฮะช่างเรือประมงที่ทำโครงสร้างเรือประมงที่เป็นเส้นโค้งเก่งๆแล้วก็เป็นช่างอวนประมงมาสอนพวกงานใช้
ที่เชือกมัดอยู่เนี่ยนะฮะ
เชือกมัดสิ่งที่เราทำก็คือเราใช้ไม้ไผ่ที่อยู่ในชุมชนเอาไม้ไผ่มาแล้วก็ทรีตด้วยเกลือนะครับแล้วก็มามัดโครงสร้างแบบลักษณะของสุ่มปลาช่อนแล้วถ้าเราหยิบยกเอาเรื่องของดีไซน์ที่เป็นสัดส่วนสากลเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะเพิ่มขีดความสามารถเหล่านี้ให้แข่งขันกันระดับสากลได้แล้วกลายเป็น luxury พื้นที่ที่แบบไฮโซมาก